สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราจะพามาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับซึ่งเป็นของครูลภ วรรณเสนอายุ 68 ปีอดีตข้าราชการครูนะครับซึ่งปัจจุบันหันมาทำอาชีพเกษตรกรปลูกสวนมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หมูสีในเนื้อที่ 3 ไร่ครับอยู่ที่บ้านยางงามหมู่ 9 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ บรรยากาศในสวนมะพร้าวของครูลภก็จะประมาณนี้แหละครับ มะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกมาก็ให้ผลผลิตเก็บได้ตลอดทั้งปีครับ บรรยากาศภายในสวนก็ร่มรื่นครับ ดูสิครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ ครูลภบอกว่า มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หมูสีนะครับนอกจากเป็นมะพร้าว กินน้ำสดแล้วก็ผลแก่ก็ยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ด้วยครับใช้เวลาปลูกก็ประมาณ4 ปีก็เริ่มให้ผลผลิตครับลูกก็จะประมาณเขียวสดน่ากินแบบนี้ครับ สูตรการปลูกของครูลภนะครับก็ไม่ได้หวงนะครับครูลภบอกว่า ปลูกง่ายมากครับมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หมูสีเนี่ย แกใส่ปุ๋ย คอกปีละ2 ครั้งครับส่วนปุ๋ยเคมีก็ ปีละ4 ครั้งครับใช้สูตร 13 13 21 ครับนอกจากนี้ก็เติมเกลือแกงไว้ให้หน่อยครับ7 ขีดต่อปีครับ4 ปี ก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วครับ นี่ครับครูลภพาชมสวนพาผลไปชมผลผลิตที่แกปลูกมากับมือครับเก็บได้ครับแรงบันดาลใจที่ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ ก็มาจากภรรยาและก็ครูลภเนี่ยชอบกินมะพร้าวน้ำหอมครับหลังจากเกษียณอายุราชการจากการเป็นครูก็มาทำสวนครับ ในเนื้อที่3 ไร่ครับแบ่งเป็นการขุดสระและก็ ปลูกบ้านก็ ประมาณครึ่งไร่ครับ ที่เหลือก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ครับมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนเลยนะครับนี่ครูลภยกให้ดูเลยครับส่วนนี้ครับ ก็มาตัดไปขายครับ เดือนเดือนนึงเนี่ยครูลภบอกว่า ก็รายได้ก็โอเคครับอยู่ที่ประมาณก็ 3,000 บาทครับ ก็ไม่ได้ เดือดร้อนไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ ทำอาชีพอย่างมีความสุขครับไม่ได้เน้นเรื่องรายได้อะไรมากมาย นะครับ อยู่ด้วยความสบายใจทำสวนมะพร้าวหลังเกษียณครับ นี่ครับ ผลดกเลยนะครับ ต้นก็ ปลูกมานานแล้วนะครับ ก็ต้นก็เริ่มสูงแล้วครับ หมุนเวียนเก็บเกี่ยวตลอดครับ การเก็บก็เนี่ยครับ ถ้าต้นสูงเนี่ยครับ ก็ต้องใช้เชือกโยงลงมาครับ เพื่อไม่ให้ผลมากระทบพื้นเสียหายครับ เวลาไปขายเนี่ยก็จะได้ราคาดีน่ากินครับ ก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ใช้เชือกโยงลงมาครับ ดูสิครับ น่ากินมากครับ จะมี พ่อค้าครับ มารับซื้อถึงสวนเลยครับ ใส่รถกระบะแบบนี้พาไปขายครับ คุณลบขายไม่แพงนะครับ ลูกก็ตกอยู่ที่ ประมาณ8 ถึง 12 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงครับ ดูสิครับ สบายใจไหมครับ นั่งดูผลผลิตของตัวเอง สบายใจจริงๆครับ อันนี้สำเร็จแล้วนะครับ ไอตอนที่ทำเนี่ย เราไม่เห็นครับว่าเหนื่อยแค่ไหน แต่ว่าพอตอนสำเร็จแล้วเนี่ยครับ สบายใจเลยครับครูครับ นี่ครับช่วยยกมาทีละทลายทีละทลายมานำมาขึ้นรถกระบะครับ พาไปขายครับ ได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายภายในสวนครับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขจริงๆครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่มีเนื้อที่ 3-4 ไร่เนี่ยก็ลองปลูกมะพร้าวน้ำหอมดูครับ ได้ผลเลยนะครับ เนี่ยตลาดต้องการสูงเลยครับมะพร้าวน้ำหอมขายได้ตลอดครับ แทบไม่พอขายเลยนะครับ ดูครับ ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ย ได้เต็มรถกระบะเลยครับ ขาย ไปแล้วครับ ออกไปสู่ตลาด ให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบมะพร้าวน้ำหอมได้กินครับมะพร้าวน้ำหอมของสวนครูลบครับ นี่ครับนั่งไขว่ห้างกระดิกเท้าสบายใจเฉิบเลยครับครูลบครับ ยิ้มเลยครับสำเร็จแล้ว <laughs>